สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคน ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์ และก็ทุกๆเรื่องราว ทุกๆกำลังใจนะคะ ที่เข้ามา support ให้กันและกันที่ช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆ ส่งพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิมนะคะ รับฟังไว้เป็นอะไรที่มีความสุขนะคะ สนุกสนานเพิ่มพลังบวกให้เรา อันไหนไปต่อไม่ได้ move on ให้เร็วที่สุด เพราะว่าคนที่ใช่เขารอคุณอยู่นะคะ ฟังไว้เป็นอะไรที่เพลิดเพลินในทุกๆวันนะคะ เวลาเข้ามาดูแล้วเข้ามาส่องเนาะ topic ของเราค่ำคืนนี้นะคะ มาดึกนิดนึงนะคะ ไม่รู้ว่าใครหลับหรือยังเอ่ยนะคะ กับ topic ของเราค่ะ ในเวลานี้เขาคิดอะไรกับคุณยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าสามตัวเลือก หนึ่ง สอง สาม นะคะ ทำสมาธิให้นิ่งเลือกไม่ได้ก็หยุดไว้ก่อน หรือจะดูทั้งสามกองก็ได้นะคะ เดี๋ยวก็เราไปดูกองที่หนึ่งกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ กับ topic ของเรานะคะ ค่ำคืนนี้นะคะ มาดึกนะคะ นิดหน่อยนะคะ ทุกคนก็ไม่นิดหน่อยเนาะ <laughs> ก็หวังว่าทุกคนจะยังไม่นอนนะคะ topic ของเราค่ำคืนนี้ในเวลานี้เขาคิดอะไรกับคุณยังไงนะ เดี๋ยวเรามาดูซิ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตค่ะ สื่อถึงคนกองที่หนึ่งนะคะ ในเวลานี้เขาคิดอะไรกับคุณกองที่หนึ่งยังไงคะ The High Priestess ว้าว ดูลึกลับน่าค้นหา ดูมีเสน่ห์ ดูแบบว่า เดาความคิดความรู้สึกไม่ออกจริงๆนะคะ The High Priestess เด็กถือดาบ แล้วก็ Judgment ห้าเหรียญ เขาอยากคุยกับคุณมากๆเลยนะคะ เด็กถือดาบการรอคอยการติดต่อสื่อสารพูดคุย ระหว่างคุณกับเขา แล้วก็ Judgment การกลับมาตกลงกันว่าเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาจะเป็นไปได้อย่างไร จะเป็นได้ไหม หนึ่งเหรียญนะคะ เขายังคงรู้สึกอยากที่จะขอโอกาสนะคะ ขอพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนั่นเอง หรือว่าการให้ของขวัญให้การ offer ให้การดูแลอะไรบางสิ่งบางอย่างกับคุณนะคะ เพราะก่อนหน้านี้เขาอาจจะยังไม่ได้ให้อะไรกับคุณ เขาอยากที่จะพูดคุยกับคุณ เหมือนกับว่าเป็นการรอคอย มันมีเรื่องราวอะไรที่ก่อนหน้านี้มันรู้สึกว่ายังไม่ชัดเจน ยัง ยังรู้สึกว่า คุยกันยังไม่เข้าใจ มันมีอะไรที่รอคอยที่จะเปิดอกเปิดใจนะคะ ที่จะคุยกัน ห้าเหรียญคือการรอคอยการเดินทางมาพบเจอ หรือว่าอะไรที่มันทำให้รู้สึกว่าต้องต้องนิ่งต้องรอนะคะ เพราะเป็น Hermit อะไรที่แบบ ทิ้งระยะห่างกันออกไป หรือการได้คิดทบทวนอะไรต่างๆดีแล้วนะคะ เด็กถือเหรียญอยากที่จะ ขอโอกาสนะคะ การ พัฒนาความสัมพันธ์ไปทางที่ดีนะคะ ที่เกิดขึ้นได้จริงๆ แล้วก็การให้ของขวัญให้การดูแล offer อะไรบางสิ่งบางอย่างกับคุณ ตกลงว่าเรื่องราวระหว่างเราจะเป็นไปได้อย่างไรนะคะ Judgment คือการตกลง เรามาคุยกันซิว่าเราสองคนจะเป็นไปได้ไหม จะเป็นไปได้อย่างไรนะคะ เด็กถือดาบคุยเคลียร์นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างให้มันกระจ่างจากอะไรที่มันคลุมเครือหรือว่ามันไม่ชัดเจนก่อนหน้านี้นะคะ เพราะฉะนั้นเขารู้สึกว่าตอนนี้ต้องนิ่งเพื่อที่จะรอโอกาสแล้วก็วันเวลาเท่านั้นเองที่จะเข้ามานะคะ เป็นเหรียญที่รอโอกาสที่จะเข้ามาทำอะไรที่มันดีกว่านี้นะคะ เพราะก่อนหน้านี้อาจจะยังทำไม่ดี ก่อนหน้านี้อาจจะทำอะไรที่มันแย่นะคะ พูดแย่ทำแย่อะไรบางสิ่งบางอย่างให้คุณรู้สึกว่าเสียใจหรือว่าต่างคนต่างนิ่งกันไป นั่นเองแล้วก็อะไรที่ยังไม่เข้าใจ เพราะฉะนั้นก็ ในเวลานี้เขาคิดอะไรกับคุณยังไง เขาคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องคุยกันต้องเคลียร์กันนะคะ ต้องคุยต้องเคลียร์ต้องตกลงกันว่าเรื่องราวจะเอา จะเป็นไปแบบไหนเราจะเอากันยังไงนะคะ จะได้โอกาสจากคุณหรือเปล่านะคะ หนึ่งเหรียญโอกาสนั้นจะได้รับหรือไม่ได้รับอันนี้ขึ้นอยู่กับคุณแล้วคุณกองที่หนึ่งนะคะ ก็ประมาณนี้ต่างคนต่างอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง ต่างคนต่างลึกลับน่าค้นหาดูดีมีเสน่ห์ทั้งคุณและเขานะคะ แล้วก็ ด้วยความรอคอยด้วยความคิดถึงนะคะ ยิ่งนิ่งๆค่ำคืนยิ่งไม่ได้ทำอะไร ยิ่งก่อนนอนก็จะยิ่งมีความคิดถึงมากมากอยู่ตรงนั้นนะคะ มันเป็นอะไรที่รู้สึกว่า บางครั้งก็ต้องนิ่งเพื่อให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเย็นลงหรือว่ามันได้คิดทบทวนอะไรต่างๆมากมายนะคะ เพราะฉะนั้นเขาอยากเปิดเผยความจริงที่มันอยู่ภายในจิตใจคำพูดต่างๆของเขานะคะ ที่อยากที่จะขอโทษหรือว่าขอโอกาสอะไรจากคุณอีกครั้งหนึ่ง ถ้าไปต่อไม่ได้ยังไงเขาก็ต้องเคารพนะคะ ในการตัดสินใจของคุณนะคะ คนกองที่หนึ่งนะ ก็เดี๋ยวเรามาดู Romance Angel ค่ะ สักสองใบเนาะนะคะ Romance Angel ขอ Romance Angel สองใบค่ะ ดูซิว่าได้อะไรนะ Engagement ว้าว การหนึ่งเหรียญนี่คือการขอโอกาสที่จะมั่นหมายหรือเปล่าคะ มั่นหมายหรือว่าให้ของขวัญขยับสถานะความสัมพันธ์ไปอีกหนึ่งขั้นนั่นเองนะคะ ดีจังเลยนะคะ หนึ่งเหรียญเขาอยากที่จะให้ของขวัญอะไรบางสิ่งบางอย่างให้กับคุณนะ อะไรนะ Make the efforts นะคะ อยากจะทำให้มันเป็นความรักที่ละมุน ความรักที่แบบว่าเป็นเด็กน้อยซึ่งกันและกันนะคะ กลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งด้วยเราสองคนอะไรประมาณนี้นะ กำลังคิดและกำลังเพ้อฝันไปไกลนะคะทุกคน <laughs> นั่นคือการเปิดใจเปิดอกว่าคืนนี้คิดถึงแล้วก็อยากจะทำอะไรที่มันละมุน อยากขอโอกาสให้ของขวัญนะคะ การ offer ดูแลอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ หรือว่าคิดไปถึงการมั่นหมายนะคะ อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ฟังไว้เป็นพลังงานอะไรดีๆ ค่ำคืนนี้ก่อนนอนนะคะ คนกองที่หนึ่งนะ รักที่ยอดเยี่ยม รักที่ดีงาม คือรักตัวเองก่อนนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นคุณจะมีพลังแห่งแรงดึงดูด ที่จะดึงดูดคนที่เป็นเคมีที่เข้ากันกับเรา ศีลเสมอกันกับเราเข้ามาอย่างแน่นอน ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมใน topic ค่ำคืนนี้ ในเวลานี้เขาคิดอะไรกับคุณยังไงนะคะ อยากขอโอกาสขอพัฒนาความสัมพันธ์ เปิดอกเปิดใจคุยกัน offer ดูแลให้ของขวัญอะไรกับคุณบางสิ่งบางอย่างนะคะ ก็ประมาณนี้ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม เดี๋ยวเรามาดูเจอกันใหม่นะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพคุณด้วยนอนหลับฝันดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สองนะคะ กับ topic ของเราค่ำคืนนี้มาดึกนะคะ หวังว่าทุกคนจะยังไม่นอนนะคะ ในเวลานี้เขาคิดอะไรกับคุณยังไงนะคะ เรามาดูซิ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตสื่อถึงคนกองที่สองค่ะ ในเวลานี้เขาคิดอะไรกับคุณยังไงคะ คนกองที่สอง อืม พึ่งนะคะ อย่าพึ่งนะคะ สักครู่นะคะ มา หกไม้เท้า อยากที่จะเอาชนะหัวใจของคุณค่ะ เพราะว่าความรู้สึกมันหลงรักตกหลุมรักคุณหมดหัวใจแล้วนะคะ มันความรักมันสุกงอม ความรู้สึกมันสุกงอมมากๆนะคะ อยากทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่ชนะหัวใจของคุณ อยากที่จะให้คุณมีความสุข อยากเป็นผู้ take care ผู้ดูแลคุณ อยากพัฒนาความสัมพันธ์กันไปทางที่ดี อยากมีวันนั้นวันที่คุณได้แต่งชุดสวยๆนะคะ แล้วก็ได้ให้ดอกไม้นะคะ กับคนกับเพื่อนกับอะไรนั่นเอง คือช่วงเวลาแห่งชัยชนะ ช่วงเวลาแห่งการเฉลิมฉลองนะคะ ได้รับชัยชนะในเรื่องของความสัมพันธ์นั่นเองนะคะ ว้าว ดีจังเลยนะ อยากมีช่วงเวลาโรแมนติกกับคุณนะคะ The World การเปลี่ยนแปลงสถานะความสัมพันธ์ไปทางที่ดีนะคะ อยากเดินทางมาหาคุณ อยากขยับสถานะความสัมพันธ์มากๆเลยทีเดียวนะคะ The Moon ความอึดอัดความคิดถึงมากๆเลยค่ำคืนนี้ สองถ้วยนะคะ ว้าว สองถ้วย อยากที่จะพบเจอกับคุณ อยากปรับความเข้าใจ อยากพูดคุย คุณกับเขามีความห่างไกลกัน รักคุณหมดหัวใจ Strength โอ้โห ปิดท้ายด้วย Strength ทีเดียวนะคะ ไม่ไหวแล้วนะคะ หวานมากๆเลย คนกองที่สอง หกไม้เท้าคือการแต่งงาน การ การพัฒนาความสัมพันธ์ไปทางที่ดี หรือว่าการได้รับชัยชนะในเรื่องราวของความสัมพันธ์ อยากเข้ามาชนะหัวใจของคุณ อยากได้หัวใจของคุณมาครอบครอง เพราะอะไร เพราะว่าเป็น Strength มาตบท้าย ด้วยความที่ว่าอยากที่จะโยกย้ายขยับสถานะความสัมพันธ์กับคุณไปในอีกทางนึง อยากพาคุณเดินทางข้ามประเทศไปประเทศเขาก็ได้ค่ะ หรือถ้าคุณมีแฟนที่เป็นคนต่างชาตินะคะ The World หรือว่าแดนไกลอะไรแบบนี้นะ อาจจะได้เดินทางไปเยี่ยมเยียนซึ่งกันและกันอะไรประมาณนี้นะคะ อึดอัดเหลือเกินค่ะ The Moon ความคิดถึง ฉันมองดวงจันทร์ฉันก็คิดถึงเธอเหลือเกินนะตอนนี้จะทำยังไงดีนะ ให้ได้พบเจอกันอีกครั้งหนึ่งอยากที่จะพูดคุยกับคุณ อยากปรับความเข้าใจ นัดทานข้าวดินเนอร์นะคะ มันมีความสุขมากๆเลยในช่วงเวลานั้น อยากเป็นคู่รักกับคุณ เขาอยากกระเถิบสถานะความสัมพันธ์กับคุณจะแย่อยู่แล้วนะคะ เขาต้องส่องต้องอะไรคุณแน่ๆเลย ถ้าคุณไม่บล็อกเขา หรืออยากที่จะให้วันวานนั้นหวนกลับมาเหลือเกิน เขารู้สึกว่าคุณกับเขามีแรงดึงดูด คุณมีแรงดึงดูดต่อใจแล้วก็ความรู้สึกของเขามากๆเลย คุณสวย คุณมีเสน่ห์มากๆเลยอะค่ะ The High Priestess คุณเป็นคนที่ลึกลับแล้วก็น่าค้นหามากๆ คุณอาจจะมีเซนส์สัมผัสที่ดี หรือว่าเขาอาจจะมีเซนส์สัมผัสที่ดีด้วยก็ได้นะคะ ไม่สามารถที่จะเดาความคิดของคุณออกเลย คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์เหลือเกิน เป็นหญิงสาวที่น่าหลงไหลมากๆ Strength นะคะ คุณเป็นหญิงสาวหรือชายหนุ่มที่น่าหลงไหลมากๆเลย เขาตกหลุมรักคุณหมดหัวใจ เห็นไหมคะว่าความมีผู้นำ ความที่เป็นผู้นำ ความอีโก้ ความพราว แค่ไหนนะคะ เขาจะต้องหัวใจเขาอะจะต้องเก็บ เก็บอารมณ์แค่ไหนนะคะ เก็บอารมณ์แค่ไหน ถ้ามีความเป็นผู้นำต้องมีเหตุผลใช่ไหมคะ ต้องเก็บอารมณ์แค่ไหน ข่มอารมณ์แค่ไหน เพื่อไม่ให้กระวนกระวายใจคิดถึงคุณมากขนาดนี้นะคะ เวลาที่อยู่ใกล้คุณก็จะยิ้มตลอดเวลา หน้าเปื้อนยิ้มสายตาก็วิงวิงวาวๆนะคะ พูดอะไรก็อาจจะไม่ค่อยค่อยออก หรือว่าพูดอะไรไม่ค่อยได้ เพราะความที่ว่าไม่รู้จะพูดอะไรดี แค่ได้เจอได้เห็นหน้าได้ทานข้าวก็รู้สึกว่ามันอิ่มเอมมันตื้นตันจะแย่อยู่แล้วนะคะ ฉันตกหลุมรักเธอตั้งแต่วันแรกจนกระทั่งวันนี้ ฉันก็ยังคิดถึงเธอมากๆ อยากที่จะเข้ามาพบเจอกับคุณอีกครั้ง ปรับความเข้าใจกับคุณอีกครั้งเหลือเกิน มันเป็นอะไรที่ฉันอึดอัดหัวใจเหลือเกินนะค่ำคืนนี้ ทำยังไงดีนะคะ ที่จะบอกเธอได้ว่าฉันคิดถึงและตกหลุมรักรักเธอคนนี้หมดใจแค่ไหน คุณมีเสน่ห์น่าหลงไหลมากๆ คุณเป็นคนที่เซ็กซี่ดูดีมีเสน่ห์ค่ะ แล้วก็เป็นคนที่มีความสวย มีความน่ารักในแบบฉบับของตัวเองมากๆเลยทีเดียว เพราะฉะนั้น คุณกับเขาอาจจะมีความแตกต่างกันในเรื่องของอายุ ทางไกล ต่างแดน ต่างชาติ ต่างภาษาก็ได้นะคะ Two of Cups ก็มันเหมือน Twin Flame ก็ได้ ความรู้สึกที่คุณสองคนมีแรงปรารถนา มีแรงดึงดูดเข้าหากัน รู้สึกว่าสัมผัสแล้วก็สื่อสารกันได้นะคะ ดีมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นในเวลานี้เขาคิดอะไรกับคุณยังไง ตกหลุมรักคุณหมดหัวใจแล้วก็หลงรักคุณมากๆ คิดถึงคุณมากๆค่ำคืนนี้นะคะ ถ้าจะทำได้คงจะอยากที่จะฉุดคุณเข้ามาอยู่ใกล้ๆนะตอนนี้เวลานี้แล้วทีเดียวนะคะ ว่าหัวใจเขาอยู่ที่คุณมากๆเลยนะคะ จากไพ่ทั้งหกใบก็มันเป็นอะไรที่อยากที่จะเดินทางพบเจอ อยากที่จะเปลี่ยนแปลงสถานะความสัมพันธ์ อยากพาคุณไปอยู่กับเขาที่นู่น อยากให้อยากเขา เขาอยากที่จะมาเยี่ยมคุณที่นี่อะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ คนแดนไกลของคุณนะคะ หลงรักคุณจนหมดหัวใจนะ ทำยังไงดีนะ ขอ Romance Angel สองใบค่ะ Passion เขามี Passion กับคุณมากๆเลย แล้วเขาหลงรักคุณมากๆเลย คุณมีแรงดึงดูดต่อใจเขามากๆค่ะ ในเวลานี้ past life relationship อืม เป็นคนในอดีตชาติของคุณหรือเปล่า หรือเป็นคนที่คุณรู้จักกันอยู่แล้วนี่แหละค่ะ You have known each other before นะคะ คุณรู้จักกันแล้ว คนคนนี้หลงไหลคุณมากๆ ตกหลุมรักคุณจนหมดหัวใจ เขาบอกคุณหรือยังเนาะนะคะ เพราะฉะนั้นไพ่ออกมาพลังงานสวยงามมากๆเลย การตกหลุมรักคุณจนหมดหัวใจ เขามี passion ต่อคุณมาก ค่ำคืนนี้หลงไหลคุณแล้วก็รักคุณหมดนะคะ คุณมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่นิ่งๆ เขาก็หลงรักคุณหมดหัวใจ ยิ่งคุณอยู่นิ่งๆ ยิ่งคุณเป็นตัวของตัวเอง แล้วยิ่งคุณมีความสุขมากๆ เขาก็ยิ่งหลงรักคุณมากๆ แล้วคิดถึงคุณมากๆ อึดอัดเหลือเกิน อยากมาเจอและอยากมาหานะคะ อยากที่จะ นัดกันนะคะ ปรับความเข้าใจพูดคุยแล้วก็ พัฒนาความสัมพันธ์มากๆเหลือเกินนะคะ อยากที่จะเข้ามาชนะหัวใจคุณจะแย่อยู่แล้วคนกองที่สองนะคะ ไพ่สวยงามมากแล้วก็ละมุนมากๆจริงๆค่ะ ยังไงฟังไว้เป็นพลังงานในค่ำคืนนี้ดีๆก่อนนอนนะคะทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่พรุ่งนี้ คืนนี้นอนหลับฝันดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สามนะคะ กับ topic ของเราค่ำคืนนี้มาดึกนะคะ หวังว่าทุกคนจะยังไม่นอนเนาะ ในเวลานี้เขาคิดอะไรกับคุณยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิ เดี๋ยวนะคะ อย่าเพิ่งนะคะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตค่ะ สื่อถึงคนกองที่สามนะคะ ในเวลานี้เขาคิดอะไรกับคุณกองที่สามยังไงคะ ว้าว อยากจีบเหลือเกินนะคะ อยากเดินหน้าเข้ามาจีบ อยากบอกว่าฉันชอบเธอมากๆเลยขอจีบได้ไหมนะคะ อัศวินถ้วยรู้อยู่แล้วว่าเป็นผู้ใหญ่อบอุ่นจิตใจดี friendly แล้วก็ดูดีมีเสน่ห์มากๆ คนนี้แพรวๆนะคะ สายตานะคะ เป็นคนที่อาจจะดูมีเสน่ห์สุดๆเลย บางท่านก็อาจจะแบบหล่อเท่นะคะ ประมาณนี้เนาะ เพราะฉะนั้นอัศวินถ้วยผู้นี้อยากที่จะนำถ้วยแห่งความรู้สึกที่น้ำมันเป็นรูปหัวใจนะคะ เห็นไหมหัวใจของฉัน เห็นไหมความรู้สึกของฉัน มันมีแต่หัวใจหัวใจทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นอยากเดินหน้าจีบคุณ อยากเดินหน้าเข้ามาจีบนะคะ จีบแบบว่าเป็นจริงเป็นจังเลยทีเดียวนะคะ อยากจีบคุณ อยากแสดงความรักนะคะ ความโรแมนติกกับคุณนั่นเองนะคะ The Emperor ของคุณนั่นเองนะคะ ใช่หรือเปล่าเนาะนะคะ ผู้ใหญ่อบอุ่นจิตใจดี friendly ดูดีมีเสน่ห์ คนคนนี้นิ่งเงียบมากเหลือเกิน ดูขี้หึงขี้หวงนะคะ ทำอะไรตรงๆ พูดจาตรงๆ อาจจะดูไม่ค่อยโรแมนติก อาจจะเป็นระดับผู้นำขึ้นไปก็ได้นะคะ ถ้าเป็นคนที่ระดับผู้นำขึ้นไปอายุมากกว่าคุณ เขาอาจจะประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วก็ได้ค่ะ สามารถ support ดูแลคุณได้ทุกๆอย่างเลยทีเดียว แต่ถึงแม้ถ้าเขาไม่ได้เป็นระดับผู้นำ เขาก็สามารถให้คุณได้หมดเลย หาสามารถที่จะ support ดูแลคุณได้ ขี้หึงขี้หวง ทำอะไรมีการวางแผน นิ่งๆเงียบๆ มีความเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็มีเหตุผลนะคะ ดูนิ่ง ดูไม่หือไม่อืออะไร แต่จริงจังนะคะ รักจริง แล้วก็จริงจังมากๆนะคะ คือพูดว่าใช่ก็ใช่ พูดว่าชอบก็ชอบนะคะ อาจจะดูไม่หวือหวาเท่าไหร่นะคะ แต่ในใจก็อืมหัวใจเป็นสีชมพูนะคะ อะไรแบบนี้นะคะ <laughs> คุณจะรู้สึกว่าเวลาที่อยู่ใกล้ๆกับเขา เขาจะมีความสุข เขาจะนิ่ง เขาจะยิ้ม สายตาเขาจะวิ้งว้าแพรวๆ เขาอยากเจอคุณมากๆ ค่ำคืนนี้ค่ะ เห็นไหมคะ หกถ้วย six of cups คิดถึงคุณมากๆ อยากเข้ามาเจอกับคุณ อยากที่จะมาให้ดอกไม้ ให้ความรัก สารภาพว่าฉันชอบเธอมากๆ เขาอยากจีบคุณมากๆ แล้วก็อยากพบคุณคบคุณมากๆ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่คุณรู้จักตั้งแต่สมัยเด็กๆก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนที่คุณไม่เคยรู้จักแต่ก็ตกหลุมรักกันตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอก็ได้ค่ะ เป็นคนอดีตชาติก็ได้นะ หกถ้วยเขาอยากเข้ามาเจอกับคุณมากๆ คิดถึง เรื่องราวนะคะ วันเก่าๆนะคะ เวลาเก่าๆ ครั้งแรกที่ได้เดทกับคุณ ครั้งแรกที่ได้เจอกัน ครั้งแรกที่ไปไหนไปไหนด้วยกัน ครั้งแรกครั้งไหนๆที่อยู่กับคุณเขาก็มีความสุข เขารู้สึกมีความสุข คิดถึงเรื่องราววันเก่าๆ แล้วก็วันดีๆ ที่คุณกับเขาได้มีช่วงเวลาด้วยกัน เพราะฉะนั้นเด็กถือดาบนะคะ การรอคอย การติดต่อสื่อสารพูดคุย เขาอยากคุยกับคุณมากเลยอะค่ะ เด็กถือเหรียญ Devil Devil ทำไมต้อง Devil คะขออีกหนึ่งใบซิทำไมต้อง Devil อืม ด้วยความเสน่หานะคะ เขาอยากที่จะเข้ามาหาคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็เหมือนกับ Devil ในที่นี้เหมือนมันเป็นเหมือนกับว่าเป็น passion ของความคลั่งไคล้ความเสน่หา ความ crazy ความที่ไม่ต้องการที่จะสูญเสียคุณจากเขาให้ใครนะคะ เพราะว่าอยากที่จะเข้ามาเจอกับคุณมาก มันเป็นความ เป็น passion ของแรงดึงดูดปรารถนาของเขาค่ำคืนนี้นะคะ ระหว่างคุณกับระหว่างที่เขาคิดถึงคุณตอนนี้ อาจจะคิดถึงคุณไปถึงไหนตอนไหนแล้วก็ได้นะคะ ตอนนี้เด็กถือดาบการติดต่อสื่อสารพูดคุยกันเคลียร์เรื่องราวระหว่างคุณกับเขานะคะ แล้วก็เด็กถือเหรียญอยากที่จะพบเจอกับคุณกำลังเฝ้ารอโอกาส แล้วก็วันเวลาที่ได้เข้ามาเจอกับคุณนั่นเอง เพราะเขาอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ แล้วก็อยากที่จะให้ความสัมพันธ์กับคุณของคุณกับเขาเดินหน้าไปต่อได้นะคะ Devil ในที่นี้หมายถึงว่าเขามี passion เขามีความ crazy ของกับคุณมากๆ Devil มันหมายถึงอารมณ์ของคนแบบมี หลงเสน่ห์หลงไหลคลั่งไคล้คุณมากๆค่ะ ต้องการที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ในตัวตนคุณ แต่ว่าเขาด้วยความที่ว่าขึ้นมาเป็นธาตุน้ำ เอ่อ ธาตุ เอ่อ ธาตุน้ำค่ะ คือราชาถ้วย ธาตุน้ำ ธาตุน้ำราชาถ้วย คนคนนี้เขามีความเป็นผู้ใหญ่ เขามีเป็น เขาทั้งมีความเป็นผู้ใหญ่ มีเหตุผล แล้วก็มีอารมณ์ควบคู่กัน เพราะฉะนั้น Devil ในที่นี้หมายถึง ความที่เขาอะมีความต้องการ หรือว่ามีความ คือความแบบ passion มากๆอะค่ะ แต่ว่าจะต้องข่มอารมณ์ไว้ เพราะว่าขึ้นเป็นราชาถ้วย เขาต้อง คือแสดงออกหรือจะแสดงออกอะไรจะทำอะไรต้องอยู่ ไม่ไม่ให้มันมากให้มันน้อยเกินไปอะค่ะ เหมือนกับว่าควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ดี ทั้งเหตุผลทั้งอารมณ์ ไม่แสดงออกมากเกินไป ไม่อะไรให้น้อยเกินไปอยู่ในความพอดี แม้ว่าตัวเองจะมีความต้องการหรือว่าความหลงใหลคุณมากๆขณะนี้ แต่เขาก็ต้องข่มใจไว้ให้รู้สึกว่า เอ๊ะ มันอยู่ในที่พอดีนะ เราจะไปง้องแง้งหรือว่าจะไปต่อใหญ่เขาอะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้นะคะ ก็คือเก็บอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกไว้ อยากที่จะ เข้ามาจีบคุณมากๆเลยนะคะ แต่ก็ได้นิ่งเฝ้าแต่รอคอยโอกาสที่จะได้เข้ากลับเข้ามาเจอกับคุณ เพื่อที่จะพูดคุยรอโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นอะไรที่ คืนนี้นะคะ <laughs> คิดถึงคุณมากๆเลย คิดถึงช่วงเวลาเก่าๆ และทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่คุณกับเขาเคยทำกัน ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนโซนไหนนะคะ ตอนนี้เขาคิดถึงไปหมดแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ คิดไปหมดแล้วนะคะ คิดไปถึงไหนตอนไหนหมดแล้ว นอกจากไพ่นะคะ ทั้งความรู้สึกความสุขนะคะ ทั้งความโรแมนติกนะคะ ทั้งความคลั่งไคล้นะคะ คุณกับเขานั่นเองนะคะ แล้วก็ต้องข่มใจด้วยราชาถ้วยนะคะ คนนี้ที่มีทั้งเหตุและผล อยากที่จะเข้ามาจีบคุณมากๆเลยนะคะ หวานทุกกองเลยนะคะ วันนี้เนาะกับ topic ของเรานะคะ ในเวลานี้เขาคิดอะไรกับคุณยังไงนะคะ อยากเข้ามาจีบ อยากเข้ามาพูดสารภาพรักความรู้สึกที่ต้องการคุณมากเลยค่ำคืนนี้ แล้วก็คิดถึงคุณมากรอคอยโอกาสเข้ามาเคลียร์คุณกับเขาอาจจะมีอะไรที่ไม่เข้าใจกัน อาจจะมีปัญหาที่ต้องต้องคุยกัน เพราะฉะนั้นเขาคิดถึงคุณมากๆค่ะค่ำคืนนี้ Financial and Career นะคะ ปัญหาที่ต้องจัดการตอนนี้อาจจะเป็นเรื่องของการเงินนะคะ อะไรที่ต้องแยกกันออกไป separation อาจจะเป็นเรื่องของการงาน หน้าที่การงานแล้วก็การเงินที่ต้องแยกออกไป เพื่อที่จะทำอะไรที่มันดีกว่านี้ ทำอะไรเพื่อให้มันดีที่สุดนะคะ ด้วยว่าความที่เขาเป็นผู้นำ The Emperor เป็นธาตุน้ำ มีทั้งเหตุและผลนะคะ เป็นคนที่ทำอะไรมีการวางแผน หรือว่าเป็นคนที่ทำงาน เป็นคนที่จริงจังนะคะ มีอะไรที่ต้องดูแลจัดการเยอะแยะมากมาย อาจจะเป็นในเรื่องปัญหาของหน้าที่การงาน หรือว่าการเงินที่จะต้องแยกออกไปก่อนเพื่อที่จะทำอะไรให้มันดี แล้วอยากที่จะมีโอกาสกลับเข้ามาได้เคลียร์ได้คุยกับคุณอีกครั้ง แล้วก็อยากที่จะมีโอกาสสานความสัมพันธ์กับคุณอีกครั้งนะคะ คนกองที่สามดีมากๆเลยนะคะ หวานทุกกองเลยจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นค่ำคืนนี้ในเวลานี้เขาคิดอะไรกับคุณยังไงนะคะ คิดถึงคุณมาก คิดถึงคุณทุกๆสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่คุณกับเขาเคยได้พูดคุย แล้วก็เคยได้เดินทางด้วยกัน หรือว่าทำอะไรด้วยกันนะคะ แล้วก็อยากเข้ามาสารภาพนะคะ ว่าอยากจีบรักคิดถึงมากๆอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็รอคอยการพูดคุยการเคลียร์กันนั่นเองนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะ คนกองที่สาม คืนนี้ก็ขอให้นอนหลับฝันดีนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนนะ ดูแลสุขภาพกันด้วย ฝันดีค่ะ สวัสดีค่ะ